โอเคครับ ก็สวัสดีทุกๆคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมก็มาแนะนำนะครับเว็บไซต์ในการหาเงินออนไลน์นะครับวันนี้เนี่ยก็มาอยู่กันในเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า แซด ดอท คอม Research นะครับเป็นเว็บไซต์ทำแบบสอบถามนะครับผมก็เป็นเว็บไซต์ทำแบบสอบถามสะสมแต้มไปแลกเป็นของรางวัลนะครับซึ่งของรางวัลในเว็บไซต์เว็บนี้นะครับก็จะมีเป็นพวกบัตรนะครับบัตร True บัตรอะไรพวกนี้ด้วยนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำกันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้จักเนี่ยเว็บนี้เนี่ยเป็นเว็บทำแบบสอบถามง่ายๆนะครับผมสะสมแต้มเนาะสามารถลองสมัครมาเล่นได้ฟรีเลยนะครับผมก็วิธีการสมัครสมาชิกนะครับอ่าหลังจากที่เรามาที่หน้าต่างเว็บนะครับเราก็ไปทำการกดสมัครสมาชิกนะครับขั้นตอนการสมัครสมาชิกเนี่ยก็ให้เรานะครับทำการกรอกอีเมลของเรานะครับแล้วก็รหัสผ่านเนาะอ่ารหัสผ่านเนี่ยจะต้องมีตัวอักษรนะครับเป็นตัวใหญ่แล้วก็ตัวเล็กแล้วก็ตัวเลขนะครับอ่าเป็นภาษาอังกฤษนะแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะครับอ่าจังหวัดวันเดือนปีเกิดอะไรตรงเนี้ยให้กรอกให้ถูกต้องแล้วก็ครบถ้วนนะครับผมแล้วก็ติ๊กตรงนี้เนาะอ่าโอเคหลังจากที่เรากรอกอะไรครบถ้วนแล้วเนี่ยเราก็กดสมัครสมาชิกไปเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้างในเว็บไซต์กันนะครับอ่ะโอเคครับก็ตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการล็อกอินเข้ามาในเว็บแล้วนะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยผมมีแต้มอยู่ เจ็ดสิบเจ็ด แต้มนะครับก่อนอื่นเลยเนาะเดี๋ยวผมจะพาไปดูหมวดการแลกของรางวัลก่อนนะครับว่าเว็บไซต์เว็บนี้เนี่ยเราสามารถสะสมแต้มไปแลกเป็นอะไรได้บ้างนะครับเราก็กดไปที่แลกของรางวัลเลยนะครับผมอ่ะนะครับผมพอกดเข้ามาแล้วนะครับมันก็จะมีหมวดหมู่ในการแลกตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆก็สามารถเลือกเลื่อนดูตามสิ่งที่เพื่อนๆอยากได้เลยนะครับในที่นี้เนี่ยผมจะเลือกเป็นอันนี้แล้วกันนะครับเป็นพวกบัตรเติมเงินเกมออนไลน์นะครับพวกบัตร True บัตร Garena บัตร Steam นะครับแล้วเราก็จะกดยืนยันนะครับอ่ะพอกดยืนยันมาแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะครับเราก็กดที่เลือกคะแนนสะสมนะครับอ่ะมาดู rate กันเนาะบัตร True ห้าสิบเนี่ยเราใช้อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบคะแนนนะครับบัตร True หนึ่งร้อยห้าสิบใช้สี่ร้อยเก้าสิบนะครับบัตร Garena Shell นะครับอ่ายี่สิบบาทเนี่ยได้ใช้แต้มเนี่ยเจ็ดสิบเนาะแล้วก็บัตร Steam Wallet ห้าสิบบาทใช้หนึ่งร้อยแปดสิบสามนะครับอันที่ผมแลกบ่อยๆเลยก็จะเป็น Garena Shell เนาะเพราะว่ามันใช้แค่เจ็ดสิบคะแนนก็แลกได้แล้วนะครับอ่าแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะแลกเป็นบัตร True เนาะก็ต้องเก็บเพิ่มไปอีกนิดนึงเนาะก็จะใช้ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบคะแนนนะครับแล้วทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผมว่าวิธีการหาคะแนนจากเว็บไซต์อ่า Research อันนี้เนี่ยมันสามารถทำได้อย่างไรบ้างนะครับวิธีการแบบทำแบบสอบถามเนี่ยมันทำยังไงเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับโอเคนะครับก็ในส่วนของแบบสอบถามนะครับมันก็จะอยู่หน้าแรกของเว็บไซต์เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบสอบถามที่เขาส่งมาให้ผมทำนะอ่าแต่ละแบบสอบถามนี่นะครับก็จะมี คะแนนที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ตามความยากง่าย ก็อันไหนทำยากนะครับ ก็จะได้คะแนนเยอะเนาะ อันไหนทำง่ายก็จะได้คะแนนน้อยนั่นเองนะครับ ต่ำสุดจะอยู่ที่ สอง คะแนนนะครับ บางอันเนี่ยก็จะเป็น สองถึงห้าสิบเอ็ด คะแนน ยี่สิบหก คะแนนเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมก็ได้ลองทำไปละอันหนึ่งนะครับ ก็ได้มา สอง คะแนนเนาะ เดี๋ยววันนี้จะมาลองยกตัวอย่างทำสักหนึ่งอันแล้วกันนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราจะลองกดอันแบบ สอง คะแนนดูนะ ว่ามันทำยากหรือเปล่านะครับ อ่ะ เราก็กด สตาร์ท ไปเลยนะครับ อืม อย่างอันนี้เนี่ยมันแบบว่ามีคนตอบแบบสอบถามเต็มแล้วนะครับ เราทำไม่ได้ละ เราก็ไปเลือกทำเป็นอันอื่นไปนะครับ หรือบางทีเนี่ยมันหมดอายุแล้วนะครับ เราไม่สามารถทำได้เนาะ เราก็หาอันอื่นทำนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองหาสักอันหนึ่งนะ อ่ะ ผมเลือกมาอันนึงละนะครับ ก็วิธีการทำแบบสอบถามนะครับ มันก็จะให้เรากรอกพวก เอ่อ อายุนะครับ พวกเพศอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เป็นคำถามง่ายๆทั่วไปนะครับ อ่ะ อย่างอันนี้เนี่ยเขาถามว่าเรามี ไอ จี หรือเปล่า เล่น ไอ จี บ่อยแค่ไหนนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ เราก็ตอบไปนะครับ ไม่ต้องเป็นตรงตามความจริงเรามากก็ได้นะครับ อ่า แค่นี้เองนะครับ เสร็จแล้ว อันนี้เนี่ยเป็นแบบสอบถามแบบง่ายเนาะ มันก็ทำ อ่า เสร็จไวนะครับ ได้มา สอง คะแนนนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะลอง refresh ดูนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมมีอยู่ เจ็ดสิบเจ็ด คะแนนนะครับ เดี๋ยวลอง refresh ดู อ่า นี่นะครับ ก็ได้แต้มเพิ่มมา สอง คะแนนนะครับ เป็น เจ็ดสิบเก้า คะแนนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูนะครับ ตรงที่เป็น ประวัติการแลกของรางวัลของผมนะครับ เนี่ยก็จะเป็นประวัติการแลกของรางวัลเนาะ ผมก็จะแลกบัตร Garena Shell ซะส่วนใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ ล่าสุดเนี่ยที่แลกมาก็จะเป็นของวันที่ สิบหก เดือนเจ็ดเนาะ แล้วก็นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ดูมาถึงตรงนี้เนาะ รหัสอันนี้นะครับผมยังไม่ได้ใช้เลยนะครับผม ผมไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่ามันเข้ามาตอนไหนเนาะ ก็เพื่อนๆคนไหนที่ดูอยู่ถึงตอนนี้นะครับ สามารถลองนำไปกรอกใช้ได้เลยเนาะ ก็ใครได้ไปก็โชคดีด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยผมไม่ได้ใช้เนาะ อันนี้เป็นรหัส เอ่อ Garena Shell Game นะครับ ใครที่เล่นเกมค่าย Garena ก็นำไปเติมได้นะครับ รหัสตรงนี้นะครับ ผมยังไม่ได้ใช้เนาะ โอเคนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเว็บไซต์ แซด ดอท คอม research นะครับผม อ่ะ แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งนะครับ เป็นส่วนของแนะนำเพื่อน อ่ะ เดี๋ยวเราลองกดเข้าไปดูกันนะครับ อ่ะ นะครับผม ในส่วนของแนะนำเพื่อนเนี่ย เราก็จะได้รับแต้มด้วยนะครับ โดยที่ อ่า ผู้แนะนำจะได้รับ ห้า คะแนนนะครับ แล้วก็ผู้ถูกแนะนำจะได้รับ สิบ คะแนน นั่นก็หมายความว่าถ้าใครที่สมัครต่อผมนะครับ ก็จะได้รับแต้มไปทันที สิบ คะแนน แล้วผมก็จะได้รับ ห้า คะแนนประมาณนี้เนาะ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ เอ่อ ซึ่งวิธีการเชิญเพื่อนนะครับ ก็จะต้องระบุอีเมลของเพื่อนอะไรประมาณนี้หรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ อ่า ก็ถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับผม โอเค มีประมาณนี้นะครับสำหรับเว็บไซต์เว็บนี้ฝากไว้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้จักนะครับอ่าก็มันเป็นเว็บไซต์ทำแบบสอบถามนะครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่สามารถเก็บสะสมแต้มนะครับนำไปแลกเป็นบัตรทรูได้นะครับ ก็ใช้แต้มขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แต้มนะครับ ไม่ได้เยอะมากเนาะ ถ้าเราขยันทำนะครับ แป๊บเดียวก็ได้แล้วนะครับผม อ่ะ โอเคครับ สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ ผมก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ